London,
ลอนดอน
center of the world,
ศูนย์กลางของโลก เมืองแห่งความมั่งคั่งและ
a city of wealth and opportunity for some,
โอกาสสำหรับใครบางคน ผล ประโยชน์และความสมมสำหรับคนบางกลุ่ม
exploitation and squalor for others.
I wish that I was in your shoes.
เมืองแห่งนี้มีความดำมืดซ่อนอยู่ข้างใต้
This city and its dark underside, it's there for the taking.
สถานที่ที่ต้องถูกชำระล้าง
And I know just the person to help me.
และ ฉันรู้จักใครบาง คนที่จะช่วยฉัน
No matter how rich our foes,
ไม่ว่าศัตรูของเราจะมีมากเท่าใด
no matter how deadly,
ไม่ว่าจะต้องตายกันอีกสักแค่ไหน
we will not fail.
พวกเราจะไม่ยอมแพ้
Assassin Christmas. With every swing of my fist, I'll break their control.
ทุกกำปั้นที่ฉันเหวี่ยงออกไป ฉันจะหยุดการครอบงำของพวกเขา
And together,
และด้วยการร่วมมือพวกเราจะกู้ลอนดอนคืนมา
we'll take back London.
เอาผลักอกผลักอกผลักอกงี้มันก็ต้องจกไส้แล้วนี่นะเอา ตำรวจด้วย ทีเดียวเลยจะได้จบๆนี่แน่โอ้โห สุดยอด เจอ hole in one เข้าไปกำลังจะเปิดคลิปอย่างดีๆซะหน่อย <laughs> โอเคเปิดอย่างนี้ก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันเอาไอ้ตรงถนนมันอะไรดีวะเนี่ย มันพี่โดนรถคันไหนชนเนี่ย นอนตัวงอเป็นกุ้งเลยกำโอเค แหม่สุดยอดต่อเนื่องจริงๆคือใน part ที่แล้วนี่ปลาย part ก็แบบว่าจบแบบเจคอบมีเรื่องนะครับอันนี้เปิดต้น part มาเลยนี่ก็อีวี่มีเรื่องอีกแล้วนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ภารกิจ ชิ้นล่าสุดนะครับของ sequence ที่9นะครับซึ่งภารกิจนี้เนี่ยอีวี่จะต้องไปเยี่ยมเยียนมหาราชาดูลิปซิงนะครับเพื่อที่จะ ไปเขาเรียกว่าหาแผน2นะครับในการบุกเข้าพระราชวังบักกิงแฮมนั่นเองนะครับส่วนภารกิจนี้นะครับจะสนุกมันแค่ไหนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับไปเลย ก็ดูเหมือนว่าจะเล่นเจคอบมาหลาย part แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของปลาย part ที่8นะครับรวมไปถึงต้น part ที่9นะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่อีวี่จะออกโรงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย
Delighted to see you again, Miss Frye.
ดีใจที่เจอคุณอีกครั้งมิสฟ ราย
Your Highness, the plans detailing the renovations to Buckingham Palace have gone astray.
ฟา บาทรายละเอียด แผนการบูรณะ พระราชวังบักกิงแฮมมันหายไป
I suppose you will have to make do with the copies.
ผมคิดว่าคุณอาจจะต้องพึ่งฉบับ สำเนา
There are copies.
ฉบับสำเนาที่ไหน
Where? Not so fast.
เพคะ อย่า ใจร้อนผมมีเรื่องอื่นที่เร่งด่วนกว่า
First, I have a matter of some urgency. Carrying out my plan would require stealth and speed, qualities I know you possess.
การเดินตามแผนของผมจะต้องเงียบเชียบ และรวดเร็ว เป็นงานซึ่งผมรู้ว่าคุณมี
Time is of the essence, Your Highness.
เวลาคือสิ่งสำคัญเพคะฝ่าบาท
Then make this quick, my dear.
งั้นก็ลงมือกันเลยสหาย
The most influential men in Parliament remain beyond my reach.
คือมีพวกที่มีอำนาจ ในรัฐบาลที่ผมเข้าไม่ถึงตัว
But these very men have sent for carriages to prepare for the ball tonight.
แต่คน เหล่านั้นจะมีรถ ม้ารับส่งเพื่อ เตรียมตัวก่อนถึงงานเลี้ยง
Acquire an official carriage, and we shall drive the politicians to their destinations.
ต้องหารถ ม้าของทางการแล้วเรา ขับไปหาพวกนักการเมืองตามจุดต่างๆ
Along the way,
นั่นจะทำให้ ผมได้เจอกับพวกเขา
I will meet with them, and
และหลังจากนั้น
afterward, I shall tell you where to find the plans.
ผมจะบอกคุณว่าจะหาแผนที่ได้ที่ไหน
You're a shrewd negotiator.
ฟาบาทต่อรองได้เก่งมากไหมคะ
One must be when one is so often underestimated.
คนเราก็ต้องมีกัน บ้างโดยเฉพาะเมื่อถูกประเมินค่าต่ำเกินไป โอ้สุดยอดจริงๆ ข้างหลังนี่มีเหลืองอยู่นะฮะดูดิ
Don't allow personal feelings to compromise the mission.
ศพ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกส่วนตัวมีผลต่อภารกิจนะ ครับ
What a mistake.
นั่นคือสิ่งที่ผิดเป็นเหมือนกับคติประจำใจของอีวี่นั่นแหละครับก็สำหรับภารกิจในตอนนี้ก็คือให้ไปยืมนะครับไปยืมรถม้าของพวกราชองครักษ์นั่นเอง เอาล่ะเหมือนที่ได้ติดค้างเอาไว้นะครับเกี่ยวกับประวัติของมหาราชาดูลิปซิงนะครับซึ่ง ช่วงที่ผ่านมานะครับไม่มีโอกาสจะได้เล่าสักทีนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ผมว่าน่าจะได้เล่าเต็มๆแล้วล่ะเนื่องจากว่า part นี้นะครับได้อยู่กับพระองค์เต็มๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่ข้างหน้าเรานี้นะครับก็คือมหาราชาดูลิปซิงนะครับซึ่ง เป็นเขาเรียกว่าสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ซิงนะครับหรือว่าสิงห์ในภาษาไทยนะแล้วแต่จะออกเสียงก็เป็นราชวงศ์หนึ่งของอินเดียนะครับซึ่ง อยู่ในช่วงที่อังกฤษเนี่ยล่าอาณานิคมพอดีนะครับก็ตอนคือชีวะเอางี้ชีวประวัติของพระองค์ค่อนข้างน่าสนใจนิดหนึ่งคือตอนที่พระองค์มีพระชนษาแค่5 ชันษาเนี่ย ปรากฏว่า กษัตริย์ก่อนพระองค์เนี่ยคือพระองค์จะต้องเป็นรัชทายาทใช่ไหมกษัตริย์คนที่เป็นก่อนหน้าพระองค์เนี่ยถูกลอบสังหารนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่า ทางอังกฤษเนี่ยส่งสายลับมาสังหารหรือว่าเกิดปัญหาภายในของอินเดียเองนะครับอันนี้ก็คือในวิกิพีเดียเขาไม่ได้บอกไว้นะครับเขาบอกแค่ว่า เมื่อกษัตริย์คนก่อนหน้าถูกลอบสังหารนะครับด้วยที่มหาราชาดูลิปซิงต้องเป็นกษัตริย์ต่อ และมีอายุได้แค่5ขวบนะครับทำให้พระมารดาของพระองค์เนี่ยต้องรับหน้าที่บริหารบ้านเมืองไปก่อนนะครับในฐานะเหมือนกับคนปฏิบัติหน้าที่แทนอะไรอย่างนี้ อังกฤษก็เลยอาศัยช่วงนี้แหละครับเข้ามาบุกยึดประเทศอินเดียนะครับแล้วก็ จับตัวพระมารดาของพระองค์เนี่ยไปจองจำเอาไว้นะครับเพื่อป้องกันนะครับให้เหมือนกับทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ลุกฮือมากนะครับรวมไปถึง มหาราชาดูลิปซิงเองนะครับก็ถูก เคลื่อนย้ายนะครับมาที่ประเทศอังกฤษเพื่อเหมือนกับเป็นในฐานะองค์ประกันอะไรอย่างนี้ซึ่งตอนที่พระองค์มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยอายุได้15แล้วนะครับอ้าวพระองค์เดินไปไหน รู้สึกจะเดินไปคนละที่กับจุด quest นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องโอเค เข้าที่จุด quest ดีกว่าคือตอนนี้เนี่ยให้ไปขโมยรถม้าโดยที่ห้ามเข้าไปที่ courtyard หรือว่าลานด้วยนะครับก็เดี๋ยวสงสัยต้องขึ้นข้างบนแหละ อาจจะต้องค่อยๆทำให้สนายหลับไปทีละคนนะครับแล้วค่อยเข้าไป โอเคในช่วงระหว่างนี้ก็ ปฏิบัติภารกิจไปด้วยเล่าเกร็ดความรู้ต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็หลังจากที่พระองค์นะครับถูกจับมาที่ประเทศอังกฤษ ในฐานะองค์ประกันนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าประหลาดมากนะครับก็คือตัวของพระองค์เนี่ยไม่ได้ถูกจับขังคุกเหมือนกับพระมารดานะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับ พระราชินีนาถอลิซาเบธเนี่ยทรงเลี้ยงดูพระองค์เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็แต่งตั้งพระองค์เนี่ยเป็นพระสหายคนสนิทของพระราชินีนาถอลิซาเบธรวมไปถึงนะครับลูกของ พระราชินีนาถอลิซาเบธด้วยนะครับก็นี้ถือว่าเป็นค่อนข้างแปลก ก็อารมณ์ประมาณว่าถูกจับมาแล้วถูกเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับผมเดาว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวประชาชนที่ประเทศอินเดียเนี่ยลุกฮือนะครับเพราะว่าจับ พระมารดาพระองค์เนี่ยไปขังแล้วนะครับฉะนั้นคนที่เป็นเด็กเหมือนพระองค์เนี่ยก็เคยแบบถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะครับ ความลำบากเดียวของพระองค์ที่ตอนอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็คือการที่พระองค์เนี่ยอยากจะพบพระมารดาที่ถูกจองจำมากแต่ว่าทางรัฐบาลของอังกฤษเนี่ยไม่ค่อยจะอนุญาตนะครับสักเท่าไหร่ก็คือเหมือนกับมีเป็นบางครั้งที่ได้รับอนุญาตแต่ว่าหลายปีมากนะครับกว่าจะได้เจอกันทีนึงนะครับก็ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆเท่าไหร่จนโอ้โหจนพระมารดาของพระองค์แบบชราภาพมากแล้วนะครับถึงจะได้แบบ มาเจอกันแบบอยู่ด้วยกันแบบจริงๆจังๆนะครับซึ่งก็อยู่กันได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ตลอดที่พระองค์ถูกจับมาในฐานะองค์ประกันเนี่ยพระองค์ก็ เหมือนกับหลังจากนั้นนะพระองค์ก็ไม่เคยได้กลับไปประเทศอินเดียในฐานะกษัตริย์อีกเลยนะครับก็คืออยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยย้ายเมืองไปย้ายเมืองมานะครับตั้งคฤหาสน์ตัวเองไปไปมาๆหลายเมืองมากจน กลายเป็นว่าอยู่อังกฤษยาวจนถึงสิ้นพระชนม์เลยนะครับ ทำให้ มหาราชาดูลิปซิงเนี่ยกลายเป็นเขาเรียกว่ารัชทายาทราชวงศ์ซิงคนสุดท้ายนะครับ เพราะด้วยเนื่องจากว่าหนึ่งพระองค์ไม่ได้กลับไปที่ประเทศอินเดียด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือพระองค์เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนศาสนาของตัวเองเนี่ยกลายเป็นมานับถือศาสนาคริสต์นะครับนี่ก็เป็นเหมือนกับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งหลังจากที่พระองค์ทรงเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ทางอังกฤษนะครับก็ได้สร้างเหมือนกับรูปปั้นนะครับเพื่อที่จะ เหมือนกับให้เกียรติกับพระองค์นะครับซึ่งรูปปั้นถูกประดิษฐานอยู่ที่ บูเทนไอซ์แลนด์นะครับที่แทดฟอร์ดก็ถูกจะอยู่ทางตะวันตกของประเทศอังกฤษนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่มีโอกาสไปก็สามารถไปดูรูปปั้นของมหาราชาดูลิปซิงได้เลยคือที่ผมดูในวิกิพีเดียเนี่ยหน้าตาของพระองค์ที่ในรูปปั้นทรงที่ทรงขี่ม้าอยู่เนี่ยคือเหมือนกับในเกมมากนะครับทั้งเครื่องแต่งกายทั้งอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยภารกิจของเราเนื่องจากว่าเขาไม่ให้ลงไปที่ลานใช่ไหมครับแล้วให้ขโมยรถม้าคือมีทางเดียวครับคือปาระเบิดควันแล้วให้รถม้าออกมาข้างนอกเอ้าเฮ้ยออกมาแล้วเร็วไปหรือเปล่าสุดยอดไปดักเลยครับ โอเคอย่างนี้มารอดูกันว่า จะออกมาได้ไหมติดประตู <laughs> คายตรงนี้เอากำแล้วฮะแล้วยังไงล่ะทีนี้ ต้องกระตุ้นอีกทีไหมเฮ้ยเลี้ยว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 ดีๆเลี้ยวดีโอเคครับ ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วฟีดดาวลงไปเลย ฟึบไปครับตามตามตาม โอ้โหดูจากสภาพคือตอนนี้เนี่ยมันมี challenge อีกอันหนึ่งคืออย่าให้รถม้ามันต่ำกว่า 50% นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคันนี้มันโอเคอะไรด้วยยังไงอย่าต่ำกว่า50แล้วกันขอร้องได้โปรด หยุดก่อน ต่ำกว่า50ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือผมนี่ระแวงมากเลยนะฮะ โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป ต่ำกว่า50ไหม ลุ้นมากอ้าวกำแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีคนตามมา โอเคจบมะ อุ้ยไม่ต่ำกว่า50 เปอร์ด้วยเยี่ยมฮะแต่ว่าตอนนี้เหมือนจุดภารกิจเราจะอยู่ด้านหลังค่อยๆเลี้ยวกลับไปแล้วกันเนาะ <laughs> โอ้โห ไอ้อย่าชน เลี้ยวมาปุ๊บเจอปั๊บเอากำ โอเค ให้ไปหา มหาราชาดูลิปซิงนะครับโอเคค่อยๆไปแล้วกันเนาะ โอเค โอ้ยโดนยิงเข้าเต็มหลังเลยดิฮะอย่างนี้รถม้าเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแต่หลังผมนี่จะขาดเอา <laughs> โอเค ไปครับ
Come on.
ก็หวังว่านะครับเกร็ดความรู้ที่เอามาฝากใน part นี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับทำให้แบบได้รู้เรื่องราวของตัวละครตัวสำคัญ อีกคนหนึ่งของเกม Assassin's Creed Syndicate นะฮะ โอเค ดูเหมือนจะมาถึงแล้ว เลือดรถม้าก็ถือว่าโอเค ถึงจะต้องมีปรับผูกไปบ้างนะครับ โอเค เราจะไปล็อบบี้กันหรือยังมิสไฟนะครับ ขึ้นมาเลยเพคะ เราต้องไปไหนนะครับ มหาราชาบอกไปที่เบลเกรฟสแควร์นะฮะ
Here now.
เหมือนกับว่าให้ไปหานักการเมืองนะครับ ซึ่งเป็นนักการเมือง คนแรกนะ แสดงว่าต้องไปหาหลายคนอยู่เหมือนกัน โอเคครับ ไป
There you are.
จะไปดูกันว่ามหาราชามีธุระ อะไรนะครับ
Atta girl.
คือภารกิจตอนนี้เนี่ยไม่ใช่การไปหาแผนที่เพื่อไปหาผ้าห่อศพแน่นอนครับ เพียงแต่ว่า เราเหมือนกับมาช่วยนะครับ
There you are.
มหาราชาในการปฏิบัติภารกิจอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้แน่ชัด แต่ตอนนี้ต้อง ค่อยๆขับรถม้าไปครับ
Here now.
อุ๊ยอุ๊ยผมก็เสียว ไอ้ภารกิจแบบให้ถนอมเนื้อถนอมตัวนี่เป็นอะไรที่แบบ แหม
That's it.
อะไรเนี่ย เหมือนกับเขาต้องไปรับลูกชายหรือยังใช่ป่ะหรือไม่เกี่ยว อ๋อ Victoria Station นะครับและช่วยเร็วๆด้วย ลูกของฉันกำลังรอฉันไปรับ โอเค ขึ้นมาเลยฮะ พี่น้อง เยี่ยม ไปลักพาตัวไปเลย ยินดีต้อนรับ ฟาบาทช่างเซอร์ไพรส์จริงๆ
Is life not about embracing the unexpected?
บางทีชีวิตก็มีเรื่องไม่คาดคิด
I shall take but a few moments of your time.
คือฉันอยากจะรบกวน เวลาของคุณสักครู่
A matter of utmost importance must be discussed.
พอดีมี เรื่องสำคัญ สำคัญมากๆนะครับ
When the Commonwealth seized the Punjab from my people,
อยากจะ หารือ ตอน ที่เครือจักรภพเข้ายึด รัฐปัญจาบ
It was not a seizure, but a rightful transaction.
จากผู้คนของผมนะครับ ไม่มีการจับกุมก็แค่การทำธุรกรรมเท่านั้น
Britain promised to protect me.
อังกฤษสัญญาว่าจะ ปกป้องผม
By robbing me of my kingdom, Parliament acted in violation of the treaty signed with my family.
ด้วยการปล้นอาณาจักรของผม รัฐสภาก็ละเมิดข้อ ตกลง จะไปทางไหนเนี่ย
Here,
ที่ทำเอาไว้กับ ราชวงศ์ของผมนี่ไงอ่านสิ
read it. I I was not aware.
ผมไม่รู้เรื่อง น่าจะไปยังไงล่ะ
Read. That is all I ask. You are one of the few in a position to help.
นั่น คือคำขอคือ
I will do what I can.
กรรมแล้วผมจะทำเท่าที่ทำได้ก็แล้วกัน
Thank you, sir.
ขอบคุณมาก คือเหมือนกับว่า ตอนนี้นะฮะเวลานับถอยหลังด้วยแล้วเมื่อกี้รถติดด้วย รู้สึกเหมือนคนแรกเขาจะต้องไปทำอะไรสักอย่างให้กับมหาราชานะครับเพราะมหาราชาบอกว่าเนี่ยมีการละเมิดข้อตกลงที่ได้ทำไว้นะครับ
Easy.
กับ ตอนที่สมัยทรงมายึดอินเดียนะครับอ๋อนี่แสดงว่าตอนที่มหาราชาดูลิปซิงอยู่ที่ประเทศอังกฤษก็ได้มีการถือสัญญาอะไรบางอย่างเพื่อเหมือนกับปกป้องตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้แล้วผมจะไปทันไหมเนี่ย มัวแต่ไปรถติดอยู่ตรงนั้นกำก็นึกว่ากรุงเทพจะถึงได้ต้องถึงนี่ฮะโอ้มาถึงอยู่แล้วสบาย แวบ
I trust you and your son will enjoy the ball this evening.
ผมเชื่อ ว่าคุณและลูกชายของคุณจะ ต้องสนุกกับงานเลี้ยงแน่
He is newly returned from Delhi.
เขาจะ ถูกส่งกลับไปที่นิวเดลีผมจะเผยแพร่สิ่งที่เราได้หารือกัน
I will share what we have discussed. It is most disconcerting.
ช่างวุ่นวายจริงๆกำมีเหมือนมี
Proved quite valuable.
Atta girl.
เทมพลาเห็นนะ ครับ
Where to now?
St. James's Park.
ไปที่ไหนต่อเซนต์เจมส์พาร์คโอเคเซ นต์เจมส์พาร์ค
I noticed Mr. Green did not accompany you.
ผมเพิ่งสังเกตว่ามิสเตอร์กรีนไม่ได้มากับคุณ
He has other things to attend to.
เขามีเรื่องอื่นที่ต้องทำหน่อยไหมคะ
Ah, a pity.
น่า สงสาร
You two seem to get along nicely.
พวกคุณดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีนะ อุ้ยเฉียวนิดนึง
Well, that was the problem, you see.
นั่นแหละ ปัญหาฝ่าบาทก็
One must not allow personal feelings to compromise one's mission.
รู้อย่าปล่อยให้ความรู้สึกส่วน ตัวมีผลต่อภารกิจ
That sounds like a quotation.
ฟังดูเหมือนข้ออ้างมากกว่านะ
It is.
นั่นเป็นคำพูดของบิดากระหม่อม
From my father.
Ethan Fry.
อีเธนฟราย
You knew him?
ฝ่าบาทรู้จักกันเหรอเปล่าแต่มิสเตอร์กรีนเคยเล่าเรื่องของ
No, unfortunately. But Mr.
เขา
Green spoke of him.
จากที่ ฟังดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้ชายที่เก่งนะ
He sounded like an extraordinary man.
He was, Your Highness.
ใช่แล้วล่ะครับฝ่าบาท
And your mother as well,
แล้วมารดาของเจ้าล่ะซิซิลี่ฟราย
Cecily Fry. She and your father were partners, inseparable.
เธอและบิดาของเจ้าดูเหมือนจะเป็นคู่หูที่ ดี
The only duo that came close to challenging Mr.
และ เป็น คนเพียงแค่กลุ่มเดียวที่กล้าท้าทายส
Starrick. And very much in love, at least
ตาริก แถม ยังรักกันมาก
a small amount I have been told.
ด้วยนั่นคือทั้งหมดที่ผมพอจะรู้และบอกได้นะซิซิ
Cecily.
ลี่
I wish I could have met her.
กระหม่อมหวังว่าจะได้เจอแม่อีกครั้ง
From what Mr. Green gathered, you share much in common.
โอ้ยดู มันดิบมา จากสิ่งที่มิสเตอร์กรีนรวบรวมมา
Your intelligence, for one.
คุณเองก็ต้องแบ่งปันเหมือนกัน
Father never spoke of her.
ท่านพ่อไม่เคยพูดถึงท่าน แม่ แล้วกรีนรู้มาได้ยังไง
How would Mr. Green?
เขายังเป็นเด็ก
He was only a boy when he trained with my father.
เลยอยู่เขายังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับตอนที่ได้ ฝึกกับพ่อของกระหม่อม
Children can be quite perceptive, Miss Fry.
เด็กก็สามารถเข้าใจบางเรื่องได้มิสฟราย อ๋อ เมื่อก่อนตอนเด็กกรีนนี่เคยไปฝึกกับพ่อของอีวี่นะ ครับ
There you are.
สรุปใครอยากรู้พ่อกับแม่อีวี่ชื่ออะไรนะครับ เมื่อกี้เขาบอกแล้วนะครับ พ่อชื่ออี ธานฟรายนะครับ
Go on.
ส่วนแม่ชื่อซิซิลี่ฟรายนั่นเอง คือเท่าที่ผมนึกตอนนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นตัวละครสำคัญในของภาคที่ผ่านมาสักเท่าไหร่นะครับ โอ้โหดูมีคนนอนแอ้งแมง
Slowly.
นี่เป็นตัวละครใหม่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไว้ไปหาใน Assassin's Wikipedia นะครับว่าพ่อกับแม่ของอีวี่เป็นใครนะฮะ
Here now.
มาแล้วสวนสาธารณะเซนต์เจมส์พาร์ค ขับไปด้วยแปลไปด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามชนไปด้วยนี่มันเป็นอะไรนี่ มันสุดยอดจริงๆอะดรีนาลีนสูบฉีดเลยทีเดียว โอเคครับใกล้ถึงแล้ว นักการเมืองคนต่อไปนะฮะ
Gotta go.
โอเค ป๊าบ
Go on.
To Parliament, please. On the
อ๋อคนนี้ไปรัฐสภานะครับเยี่ยม
Yes, sir.
แล้วรัฐสภาไกลจากที่นี่ไหมเนี่ย
Good day, sir.
<laughs> สวัสดี
Why, what are you doing here, Your Highness?
โอ้ฝ่าบาทมาทำอะไรที่นี่ โอ้ยไปทางนี้ได้ด้วย
I know how busy your days have been of late.
ฉันรู้มาว่าคุณกำลังยุ่งมากๆ
A few moments of your time is all I require.
แต่ฉันอยากจะรบกวนเวลาอันมีค่าของคุณสักเดี๋ยว
This is all rather unorthodox, but continue.
นี่ไม่ค่อยจะถูกต้องนัก แต่ก็ ว่ามาเลย
Britain was to protect me according to the treaty my family signed.
อังกฤษจะต้อง ปกป้องฉันตามข้อ ตกลงที่ได้ให้ไว้กับราชวงศ์ของฉัน
Instead, she took my land. And now I hear Britain intends to strengthen her ties to India.
โดยแลกกับดิน แดนของฉันและฉันได้ยิน มาว่าอังกฤษกำลังจะ
Perhaps it is time to return the Punjab to her people.
ส่งเสริม ให้เธอไปเยือนที่อินเดีย บางทีมันอาจจะถึงเวลาที่ปลดปล่อยรัฐปัญจาบสักที
Queen has supplied you with an annual income for
ราชินี ทรงอุปถัมภ์พระองค์มา อย่างยาวนานแต่ตอนนี้
so long, and now you bite the hand that feeds you?
พระองค์จะตอบแทนราชินีแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
It is not a matter of money.
มันไม่ใช่เรื่องเงิน หรอก
I cannot stand idle and watch my homeland subjected to the yoke of an outsider's rule.
ผมไม่อาจนิ่ง เฉยและเฝ้ามองดูแผ่นดินเกิดต้องถูก ครอบงำจากคนภายนอก ได้
My people are treated as slaves.
ผู้คนของผมจะถูกปฏิบัติเยี่ยง ทาส
I will die poor
และผม
1,000 times over if only to see them free.
ยอมตายได้เป็นพัน ครั้ง ถ้าได้เห็นผู้คนเป็นอิสระโอ้ดูมันไล่ล่ากันดิ
Passion moves me, Your Highness. What would you have me do?
ฝ่าบาทแล้วผมต้องทำอะไร
Take this copy of the wrongful treaty
เอาสำเนาของสนธิสัญญาไปและจง
and defend my claim to the throne.
เรียกร้องในสิทธิในบัลลังก์ของผมนะครับช่วยปลดปล่อยรัฐปัญจาบจากกฎหมายของอังกฤษ
Disengage the Punjab from British rule. I shall speak up,
ผมจะลอง คุยให้นะแต่ผมแค่
but I am only one voice.
เสียงเดียวคงไม่กล้า
I cannot promise anything but a show of support.
รับปาก แต่ยังไงก็จะลองดู
That is more than enough.
นั่นก็พอแล้วล่ะขอบคุณมาก
Thank you, sir. My pleasure, Your Highness.
ด้วยความยินดีโอเคถึงจุดภารกิจพอดีโอ้ขอให้พระเจ้าคุ้มครองสุดยอดเวลาเกือบไม่ทันครับพระเจ้าช่วย
Good day, sir. May God bless you.
โอเค
Only one more remains.
เหลือแค่คนเดียวนะครับไปหารัฐมนตรีเกรซันเอาเหรอ
To the Gladstone residence.
Do you miss India?
คนที่เจคอบเพิ่งขโมยบัตรเชิญมาเนี่ย
I remember
นะ
that my mother smelled of cinnamon.
ผมจำได้กาย ของพระมารดามี
And when she cradled me in her arms in the summer heat, I would hold so still that she fell asleep.
กลิ่นเหมือนอบเชย และเมื่อพระองค์ ประคองผมในอ้อมแขน อันอบอุ่น ผมก็นิ่งอยู่อย่างนั้นจนพระองค์ทรงพระ บรรทม
When I lost my kingdom, it hurt.
เมื่อตอนที่ผมสูญเสียอาณาจักรมันเจ็บปวดมากยิ่ง
But truly,
ตอนที่พวกนั้นเอาตัว
when they took my mother away,
พระมารดาไปผมเห็นเธอ2 ปีก่อนที่เธอจะตาย
I saw her again 2 years before she died. The summer long since faded.
ฤดูร้อนที่แสนจะยาวนานจางหายไป แล้ว
I miss her.
ผมคิดถึงเธอ
I miss India.
ผมคิดถึงอินเดีย
I love India because I love my mother.
ผมรัก อินเดียเพราะ ผมรักพระมารดา
Will you ever return?
แล้วฝ่าบาทอยากกลับไปไหม
I have petitioned the government several times,
ผมได้ ร้องขอรัฐบาลหลายต่อหลายครั้งแต่พวกเขาก็ระงับมันทุกครั้ง
but they withhold their permission. Do not be fooled by appearances, Miss Fry.
จงอย่าโง่เขลา ด้วยการปรากฏตัว
I am in many ways a prisoner.
มิสไฟผมก็แค่นักโทษคนหนึ่ง
Perhaps we may work together more closely for your cause in the future.
บางที เราอาจจะร่วมมือกันในการ จัดการกับปัญหาของ
I would like that very much, Miss Fry.
พระองค์ในอนาคต นะครับผมก็หวังอย่างนั้นมิสไฟ โอเคจบแล้วคือเหมือนกับว่าอีวี่ถามว่า พระองค์อยากกลับไปอินเดียไหมนะครับพระองค์ก็เลยสาธยายให้ฟังถึงกับบรรยากาศความรักของพระองค์อะไรอย่างนี้ โอเคไปชิโนเปียนคลับนะครับตรงดิ่งไปเลย มาแล้ว ตาเกสตัน <laughs> ที่โดนขโมยบัตรเชิญไปแต่ว่าใน part ที่แล้วเจคอบ ไม่ได้เจอเกสตันโดยตรงนะครับไปขโมยที่โต๊ะ
Good day, Mr. Gladstone.
Mr. Singh.
โอ้ยมิสเตอร์ซิงอ้าวเรียก มิสเตอร์ซิงเหรอ
You are a hard man to pin down.
ไม่ได้เรียกฝ่าพระบาทเนี่ยเหรอคุณเป็นคนที่ ยากจะเกลี้ยกล่อม
I know what this is about.
ผมรู้ว่านี่มัน เรื่องอะไร
Car tricks have
trick นั่งรถม้าของคุณใช้ไม่ได้ผลหรอกองค์ราชินีทรงเบื่อคุณแล้ว
come begging for scraps.
ฉะนั้นเรื่องที่คุณร้องขอมันไม่มีผล
You wound me deeply, sir.
คุณพูดได้ ตรงใจ
My people deserve freedom.
คนของผมสมควรได้ รับอิสระ
I am here to fight for them.
ผมอยู่ที่นี่เพื่อต่อสู้กับให้พวก เขานะครับ
Why did you lose the Punjab?
ทำไมคุณถึงเสีย รัฐปัญจาบรู้ไหมผมจะบอกให้คุณนะฝ่าบาท
I shall tell you, Your Highness. You were outgunned, outmaneuvered, and simply outclassed.
คุณไม่มีปืน ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม และไม่มีความสามารถ
The Sikhs deserve freedom.
ใช่ จริงอยู่ที่ ราชวงศ์ซิงห์รับใช้เสรีภาพ
I hope with British help and progress, they shall achieve it.
ผมหวังว่า อังกฤษ จะช่วยและดำเนินการให้มัน บรรลุเป้าหมาย
Then why do they cry out for their king?
ถ้างั้นทำไมพวกเขาถึงร้องไห้กับกษัตริย์ของพวก เขาล่ะ
Britain has a duty to bring about peace.
อังกฤษมีหน้าที่ ที่จะนำพาสันติสุขมันเป็นความรับผิดชอบอย่างมาก
It is an enormous responsibility, and I value your guidance and advice,
และผมจะให้คำแนะนำคุณนะฝ่าบาท
along with that of Parliament. But it's our burden to rule India,
ให้ไปพร้อมกับ รัฐสภาของอังกฤษเลยนะครับเพราะมันเป็นหน้าที่ของ
and certainly not the duty of a forgotten leader who has not seen his country for 20 years.
เราที่จะปกครองอินเดียและ แน่นอนว่า มันไม่ได้เป็นหน้าที่ ของผู้นำ ที่ไม่ได้เห็นบ้านเกิดของตัวเองเกือบ 20 ปีขออภัยที่ตรง
I apologize for being so frank.
ไปตรงมา
One must not tell lies to a king.
แต่ จะต้องไม่โกหกเมื่อพูดกับกษัตริย์
Your honesty is most enlightening.
ความซื่อตรงของคุณช่างน่ายกย่อง
When I become Prime Minister, I intend to push for peace, but it will be a long, slow process.
เมื่อผม ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ผมจะผลัก ดันสันติภาพและมันจะไม่ยืดเยื้อหรือ
And I'm afraid I can almost guarantee
ล่าช้าแน่นอนและผมเกรงว่า
you will never see India.
ผมจะการันตีได้เลยว่าคุณจะไม่มีทางได้เห็นอินเดียอีก
If my people are free,
ถ้าผู้คนของ ผมเป็นอิสระ
then my imprisonment shall be no burden.
การถูกจองจำของผมก็ไม่มีปัญหาใดๆ
Perhaps your idealism is real.
บางทีความเพ้อฝันของคุณอาจเป็นจริงก็ได้นะ
Although
เพราะว่าบางทีการได้เห็นเสือ
observing the tigers wandering the grounds of your lush, expensive estate,
ได้เดินเตร่เตในพื้นที่เขียวชอุ่มของคุณ คงทำให้พื้น ที่ดินมีราคาแพงขึ้นขออภัยที่ผมคิดแบบนั้น
forgive me for doubting.
คุยจบแล้วใช่ไหม
Easy, easy.
โอ้โหพระเจ้าน่าฆ่ามากเกนสตันนายนี่ไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติมหาราชาดูลิปซิ งไม่พอนี่
Much luck, Your Highness, with your lobbying.
ขอให้โชคดีฝ่าบาทกับ การล็อบบี้ของคุณ
I hope my advice has done some good.
ผม หวังว่าคำแนะนำของผมจะพอเป็น ประโยชน์ได้ บ้าง
Far more than your policies thus far.
ก็ไม่มาก ไปกว่านโยบายของคุณ
But I hold out hope that you will make progress.
แต่ผมก็ ยังไม่เลิกหวังถ้าคุณจะเริ่มดำเนินการ แล้วก็เถอะ
My people are counting on it.
อ๋ อถึงคุณจะเริ่มดำเนินการไปแล้วก็เถอะนะครับเพราะว่าผู้คนของผมเนี่ยกำลังรอมันอยู่ เหมือนภารกิจเสร็จแล้วเอ้า โอเค เหมือนจะตัดข้อซีแล้วฮะ
Thank you, Miss Fry,
ขอบคุณ มากมิสฟรายสำหรับความช่วยเหลือ
for forwarding my cause.
Oh,
โอ้ไม่เป็นไรเพคะ
you are welcome. I hope some good comes of it,
กระหม่อมหวังว่าเรื่องดีๆจะผ่านเข้ามา
despite Mr.
แม้ว่ามิสเตอร์เกรซันจะปากหมา
Gladstone's vitriol.
Those of us with the largest hearts protect them the most.
คน แบบพวกเรามีจิตใจที่เข้มแข็งพอที่จะไม่ เป็นไร
Your father, for instance.
พ่อของเธอคือตัวอย่างที่ดี
From what I understand, he was extraordinarily sad,
นั่นเท่าที่ผมพอ รู้จัก ถึงเขาจะโศก เศร้าแต่เขาก็
broken even,
ไม่เสียศูนย์หลังจากที่เสียแม่ของคุณไป
after your mother's passing. That kind of pain can blind us,
ความ เจ็บปวดแบบนั้นทำให้คนเรา ตาบอดได้
cause us to say outlandish things to protect the ones we love.
ทำให้คนเราอ้างเหตุผลแปลกๆเพื่อปกป้องคนที่เรารักได้
It's time you returned this carriage and recovered those plans.
มันถึงเวลา ที่คุณจะต้อง ไปส่งรถม้าคืนและไปเอา แผนที่ได้แล้ว
They are located in Buckingham Palace.
พวกมันอยู่ในพระราชวังบักกิงแฮมราชินีเก็บมันไว้
The Queen keeps them among her personal papers in the white drawing room.
ในห้องเอกสารส่วนตัวในห้องรับแขกสีขาวนะ ครับ
I wish you a good evening,
ผมหวังว่าจะได้เจอคุณอีกในเย็น นี้
Miss Evie Fry.
มิสอีวี่ฟรอย
And to you,
เช่นกัน เพคะ
Your Highness.
ฝ่าบาท สุดยอด การได้แปลบทสนทนานะครับของมหาราชาดูลิปซิงนะครับทำให้เราได้รู้จัก สิ่งที่พระองค์เป็นมากขึ้นนะโอ้โห ภูมิใจจริงๆเกมนี้เก็บรายละเอียดดีมาก โอ้ยสุดยอดยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกว่า รู้แล้วทำไมคะแนนรีวิวถึงสูงนะครับโอเคไปเอารถม้าไปส่งหวังว่าจะไม่มีใครมาดิฟอะไรอีกนะ ไม่ได้มาดิฟกันเยอะเหลือเกิน มีทั้งไฟไหม้รถติดนะครับ มีการไล่ล่านี่โอ้โหมันถนนนี่มันยังสุดยอดคือไม่ได้เกรงใจสภาพรถม้าผมเลยนะฮะทำอะไรก็เกรงใจกันหน่อย คือจริงผมว่ามันเป็น sequence ที่ทางตัวเกมได้ใส่มาไว้ใน part นี้แหละแบบให้มันดูตื่นเต้นไง คือจริงผมว่าถ้าเกิดเราขับเร็วมากไปนี่เผลอๆมันจะมีเงิบได้นะฉะนั้นต้องระวังเหตุการณ์บางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึบโอ้ยคนนั้นโดนทิ่มตูดไปทีนึง โอเค เย่ จะถึงจุด quest แล้วเยี่ยมครับเข้าไปเลยจ้ะฟ้าบคืนครับคืน
There you are.
เอาไปส่งข้างในกลางวงเดี๋ยวนะระเบิดควันโอเคเหลืออยู่3ลูก
Go on.
หวังว่า คงจะไม่เป็นไรถึงชีวิตนั่น ไงมาแล้วนะ
A little the worse for wear.
สภาพยับเยินนิดหน่อยนะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วค่ะให้ออกจากพื้นที่แล้วค่ะ หนูเอารถมาคืนแล้วค่ะพี่ ปึ๊บนี่เนี่ยเคลื่องไปตรงนี้แหละตรงกระดิ่งระฆังกระดิ่งระฆังดังดึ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 งเดี๋ยวอย่าเพิ่งติด ขับแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้โหมันเยอะจริงๆข้างหลังนี่มากันเป็นทั้งตำบลเลยครับ <laughs> ไม่อยู่แล้วค่ะ ไปกันนะเตง จบภารกิจยัง โอเคจบแล้วด้วยความแบบว่ากำลังควบเลยนะครับ จบแล้ว sequence 9นะครับเกี่ยวกับพวก ครอบครัวการเมืองอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าเหมือนจะได้ item ของอีวี่มาด้วยนะครับเป็นผ้าคลุมแห่งชัยชนะนั่นเอง โอเคเสร็จสิ้นลงแล้วปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวขอดูจุดภารกิจต่อไปก่อน ฟ้าบอยู่นี่แล้วนะครับนี่จุดภารกิจต่อไป A Night to Remember นะครับค่ำคืนแห่งการจดจำแล้วก็ ขอเช็ค progress log นิดนึงนะครับว่ามันใช่ภารกิจ สุดท้ายหรือยัง ใช่จริงด้วยครับ A Night to Remember ภารกิจสุดท้ายของ Sequence 9เดาว่าจบอันนี้น่าจะจบเนื้อเรื่องแล้วนะครับได้ เข็มขัด Legendary ของ Assassin ด้วยนะโอ้โหตื่นเต้น เอาละครับ ปึ๊บ เอาไม่ได้อีกกำขอลงก่อนขอไปดูผ้าคลุมเมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะฮะ ว่าเป็นผ้าคลุมอะไรยังไง โอเคนี่ครับผ้าคลุมใหม่มาแล้ว นี่ไงติดตั้งเลยนะครับแต่ว่าไม่มีตังค์อัปเกรด ผ้าคลุมแห่งชัยชนะสีขาวสวยงามนะครับมีสัญลักษณ์ของ Assassin ด้วยดูดิแหมทำไมพอมาดูนี้แล้วมันดูหม่นๆจัง เอาละครับเอาไว้ยังไง เรามาสนุกกันต่อกับ part หน้านะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็น part จบหรือเปล่า แล้วเจอกัน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสวัสดีจ้า bye